Youpik คืออะไรครับ Youpik เป็นผู้บุกเบิกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซสังคมออนไลน์ รายแรกของประเทศไทยเลยครับ โดยภายในแอปนะครับจะเน้นในเรื่องของคุณภาพ และความปลอดภัยของผู้บริโภคทุกประเภทเลยนะครับ เช่น อุปกรณ์ความงาม เสื้อผ้า อาหาร อุปกรณ์แม่และเด็กครับ ระบบการทำงานของแอป Youpik นะครับจะใช้วิธีการแชร์ออกไป โดยใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ เช่น Facebook YouTube Instagram ไลน์ และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ สินค้าภายในแอป Youpik เนี่ยก็จะมีหลากหลายแบรนด์ดังครับที่มีคุณภาพสูงพร้อมกับการดีลกับโรงงานที่ผลิตโดยตรงครับ เพื่อให้คนที่ชอบช็อปเนี่ยได้ราคาที่ถูกมากๆ ถูกกว่าแอปอื่นๆในประเภทเดียวกันครับ เพราะได้ส่วนลดและค่าคอมสองเด้งเลยครับ ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะขายสินค้ากับทาง Youpik ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจแม่ค้าออนไลน์ นักเรียน นักศึกษา อาจารย์แม่บ้าน หรือใครๆก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันครับแอป Youpik เนี่ยติดชาร์ตอันดับหนึ่งใน สาม แอปช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะครับ ไม่ดาวน์โหลดนี่ไม่ได้เลยนะครับ วิธีการที่จะเป็น Youpiker Youpik เนี่ยถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูในสินค้าในแอป Youpik ก็จะเป็นเพียง member ธรรมดาเท่านั้นนะครับ และก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ที่แชร์สินค้าเพื่อรับค่าคอม และเครดิตเงินคืนได้ก็ต่อเมื่อซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice ก่อน ซึ่งก็จะมีราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่อยู่ในหน้า Youpiker เท่านั้นนะครับ โดยสินค้า Youpik Choice เนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ได้แก่ครีมโอเลที่หนีบผม นาฬิกา กล้องวงจรปิดเสี่ยวมี่ถุงยางดูเล็กแบบยกแพ็คอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งให้เพื่อนๆนะครับโหลดแอป Youpik นะครับ แล้วก็ใส่รหัสคำเชิญจากเพื่อนก่อน หรือใส่ของผมก็ได้ครับ หนึ่งสามสี่ศูนย์ศูนย์หก ครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่แอปพลิเคชันนั่นเองครับ ทีนี้ก็มาดู หก ขั้นตอนง่ายๆครับในการเป็น Youpiker นั่นเองนะครับ อันดับหนึ่งครับ อยากสร้างรายได้เนี่ยให้กดปุ่ม Youpiker ครับ เมนู Youpiker นั่นเอง เรียบร้อยครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกของที่ถูกใจนะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice โดยกดซื้อเลยครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ หรือถ้าเพื่อนๆชอบสินค้าที่มีราคาสูงกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อนๆก็เลือกได้นะครับ มันจะมีสินค้าที่ราคามากกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจกว่านะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้ มันอยู่ในหมวด Youpik Choice เหมือนกัน เพื่อนๆก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เป็น Youpiker ได้เช่นเดียวกันครับ สาม ครับ ยืนยันกดซื้อเลยอีกครั้งหนึ่งครับ สี่ เพิ่มที่อยู่ในการจัดส่งครับ ห้า สั่งซื้อเพื่อยืนยันการโอน และอันดับสุดท้ายขั้นตอนที่ หก เลือกช่องทางในการชำระเงินครับ เมื่อเพื่อนๆสั่งซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็จะได้รหัสโค้ดของคุณมา และสถานะของคุณก็จะเปลี่ยนจากผู้ใช้งานทั่วไปเป็น Youpiker ผู้มีสิทธิ์ที่จะสามารถสร้างรายได้และรับค่าคอมมิชชั่นจาก Youpik ได้นั่นเองครับ ไม่มีรหัสเท่ากับไม่มีรายได้ครับ การสร้างรายได้จากแอป Youpik มาจาก สอง ทางนะครับ หนึ่ง มาจากการที่เพื่อนๆแชร์สินค้าผ่านช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ อื่นๆ อีกมากมายครับ แล้วถ้ามีเพื่อนๆสนใจ สั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่เราแชร์ออกไปเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ของสินค้าแต่ละตัวนั่นเองครับ ช่องทางที่ สอง คือมาจากคนที่สนใจอยากสร้างรายได้นั่นเอง และชอบช็อปอยู่แล้วครับ แค่เราบอกต่อ และชวนเพื่อนมาเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งออนไลน์ หลังจากนั้นครับก็ซื้อสินค้าในหมวด Youpik Choice กับเราโดยใส่รหัสแรกเข้าของเรา แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำครับ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนะครับจากการโพสต์และแชร์ลิงก์ผมก็ได้ค่าคอมจริงๆครับช็อปแชร์ยังไงให้ได้เงินแถมสร้างรายได้เพิ่มได้อีกดีงามมากๆจากใจเลยครับ ผมแนะนำโหลดแอป Youpik ด่วนๆเลยนะครับ ตอบคำถามครับ Youpik เป็น เอ็ม แอล เอ็ม หรือเปล่าครับ ตอบเลยนะครับว่าแอป Youpik เนี่ยไม่ใช่ระบบ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างแน่นอน เพราะผมได้มีการวิเคราะห์อย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยย่อมาจาก Multi Level Marketing ซึ่งลักษณะของการทำการตลาดหลายชั้นมีดังนี้นั่นเอง หนึ่ง มีค่าสมัครแรกเข้าครับ สอง เราจะต้องรักษายอดบังคับทำยอด สาม มีอายุงานอายุตำแหน่ง และ สี่ ครับ ไม่สามารถแชร์ลงโซเชียลมีเดียหรือทำในรูปแบบออนไลน์ได้ ส่วน Youpik ครับเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลคอมเมิร์ซมาในรูปแบบออนไลน์มีลักษณะดังนี้ครับ ไม่มีค่าสมัครครับแต่เป็นการซื้อของเพื่อให้ได้ของที่เราต้องการในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งเราซื้อยิ่งได้ของยิ่งได้ส่วนลด และได้รหัส Youpiker เพื่อมาต่อยอดสร้างรายได้ ผมบอกเลยนะครับว่า win-win มาก เพราะมันไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย ความเสี่ยงเท่ากับศูนย์ครับ Youpik ไม่บังคับทำยอดใด ๆ เลยนะครับ แอปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดักคนขี้เกียจในการทำงาน ใครทำมากได้มากทำน้อยได้น้อย แชร์มากบอกต่อมากโอกาสก็จะสูงมากขึ้น Youpik ครับสั่งสินค้า หนึ่ง ครั้งสามารถที่จะเป็น Youpiker ได้ตลอดชีพครับ โอ้โห อันนี้สุดยอด Youpik ยิ่งแชร์ยิ่งช็อปยิ่งได้ เราสามารถบอกต่อเพื่อนๆ ด้วยการแชร์สินค้าหรือทำคอนเทนต์ value หรือคอนเทนต์วิดีโอได้อย่างอิสระ ไม่มีข้อจำกัดใดๆ ไม่ผิดกฎหมายครับ Youpik เป็นระบบแชร์ลูกโซ่ไหม แชร์ลูกโซ่คือการระดมทุนจำนวนมากๆ เยอะๆ จากหลายๆ คนเพื่อมาสต็อก แต่ Youpik ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่มีการเรียกระดมทุนแต่อย่างใด แต่คุณช็อปสินค้าที่ต้องการในหมวด Youpik Choice แค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นหากเพื่อนๆสนใจนะครับ ไปดาวน์โหลดแอป Youpik กันได้เลยครับ รหัสเข้าแอปของผมคือ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ครับสำหรับใครที่อยากจะให้ผม train ให้ หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทักมาได้เลยครับ เพราะเรามี community แหล่งเรียนรู้ให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษาพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะเป็น Youpiker ที่มีคุณภาพได้ในอนาคตครับ สวัสดีครับ